25 บวกจำนวนใดเท่ากับ 50 เราต้องการหาตัวบวก เราจะใช้วิธีลบ โดย 50 ลบ 25 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 5 0 ลบ 5 ไม่ได้ เพราะว่า 0 น้อยกว่า 5 มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 5 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 4 ทำการลบหลักหน่วย 10 ลบ 5 5 แล้วนับต่อไปให้ถึง 10 ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 5 แล้วต่อไป 6 7 8 9 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ต่อไปทำการลบหลัก 10 4 ลบด้วย 2 มีอยู่ 4 เอาออกไป 2 เหลือ 2 ก็จะได้ว่า 25 บวก 25 เท่ากับ 50 เราจะดูในแนวนอน ข้อ 9 แนวนอน ข้อ 9 เราจะเติมจำนวนที่เราหาได้ช่องละ 1 ตัว ก็คือ เติม 2 กับ 5 ก็คือ 25 ไปตามแนวนอน